สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพยากรณ์ เรื่องของกาที่ถูกเสวียนไฟคล้องคอตายแล้ว บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ที่พบหญิงภรรยาของนายเรือ ซึ่งตกถูกจับถ่วงน้ำที่ได้กราบทูลผลของกรรมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ว่าหญิงภรรยาในเรือนั้นเพราะอาศัยกรรมอะไรเป็นเหตุพระพุทธเจ้าค่ะ จึงได้กลายเป็นคนกาลกิณี เรือวิ่งมาเฉยๆแล้วก็หยุดไม่สามารถจะทำอะไรให้เรือเคลื่อนไปได้ ทั้งทั้งที่ใบก็กางอยู่ แล้วก็ลมก็มี เป็นเหตุให้บุคคลทั้งหลายเหล่านั้นมีความสงสัยว่าจะมีคนกาลกิณีเกิดขึ้นในเรือ และจึงได้มอบฉลากจับฉลากกัน ฉลากสำหรับคนกาลกิณีมีใบเดียวก็ทำครบทุกคน เมื่อจับแล้วเธอก็ถูกฉลากนั้นถึงสามวาระ ในที่สุดก็จำจะต้องถูกปล่อยลงไปน้ำในน้ำไปถึงกับความตาย เมื่อบรรดาภิกษุทั้งหลายกราบทูลถามองค์สมเด็จพระจอมไตรแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้นำมาซึ่งอดีตกรรม ความมีว่าในอดีตกาลนานมาแล้ว หญิงคนนั้นเป็นภรรยาของข้าบดีคนหนึ่งในกรุงพาราณสี ได้กระทำกิจอย่างหนึ่งมีการตักน้ำพร้อมข้าวปรุงอาหารเป็นต้น ด้วยมือของตนเอง หมายความว่าเธอเป็นคนขยัน นางเองมีสุนัขอยู่ตัวหนึ่ง ไอ้สุนัขของนางตัวนั้นมันมีความจงรักภักดีกับนางมาก เป็นผู้ทำกิจทุกอย่างในเรือนหมายความว่าท่านนางทำอะไรถ้าสุนัขมันช่วยได้มันก็ช่วยมันมีความจงรักภักดี เมื่อนางนำข้าวข้าวปลาอาหารไปนาก็ดีเวลาที่จะส่งสามีเวลาทำนา เจ้าตัวนักตัวนั้นมันก็ไปด้วย เวลาที่นางจะไปป่าต้องการจะหาวัตถุต่างๆมีฟืนและผักเป็นต้นดี เจ้าสุนัขตัวนั้นมันก็ไปกับเธอเสมอๆเป็นอันว่าสุนัขมันมีความจงรักภักดีในเธอถือว่าเป็นนายที่น่ารักเป็นนายที่เมตตาของมัน แต่เมื่อเวลาคนหนุ่มทั้งหลาย เหมือนว่านางไปไหนก็มีสุนัขตามไปด้วย ก็พากันหัวเราะเยาะเย้ยว่านี่พวกเราเอ้ย มันดูพรานสุนัขผู้หญิง นี่นางพรานสุนัขมาแล้วจะไปทางไหนก็ตามย่อมล่าสุนัขไปเสมอๆวันนี้พวกเราจะกินข้าวกับเนื้อ เพราะว่า คำว่าพรานสุนัขก็หมายความพรานคนนั้นเขามีสุนัขเป็นเครื่องมือเวลาที่จะไปไล่เนื้อก็ให้นายสุนัขไล่กัด ไล่เนื้อเข้ามามันสุนัขต้อนเนื้อเข้ามาทางพรานพรานก็ยิง หรือว่าเนื้อไปทางสุนัขสุนัขก็กัดแกก็ล้อเลียน เมื่อวันนี้เราจะกินข้าวกับเนื้อ เพราะว่านางพรานสุนัขจะนำเนื้อมาขายและนำเนื้อมาแจกกับพวกเรา จะไปทางไหนก็ตามเจ้าหนุ่มๆทั้งหลายเหล่านั้นมันก็ล้อมันก็เลียน นางก็เกิดความขวยเขินและอายต่อคำพูดของบรรดาพวกคนทั้งหลายเหล่านั้น แต่เมื่อถึงกรรมความอายลืมนึกไปว่าสุนัขตัวนั้นมันมีความจงรักภักดี ที่ไปอย่างนี้ก็เพราะว่าตามธรรมดาสุนัขเป็นสัตว์ที่มีความซื่อสัตย์ ความจริงเราจะตีเราจะด่าเราจะลงโทษมันเป็นประการใดก็ดีสำหรับสุนัข พอเดี๋ยวมันก็เดินเข้ามาประจบประแจง ในภาษิตบางส่วนหรือคนบางท่านได้กล่าวว่า ขึ้นชื่อว่าความกตัญญูรู้คนแล้วก็สุนัขนี่บางทีจะดีกับคนกว่าคนหลายคน เพราะคนหลายคนถ้าเราบำรุงบำเรอได้ดีเขาก็มีความรัก ถ้าผิดใจนิดเดียวก็อาจจะฆ่าเราได้ นางอายกระใจแบบนั้นแล้วแทนที่จะ คิดเป็นอย่างอื่นคิดว่าสุนัขตัวนี้มีความจงรักภักดีแก่ตน กลับประหารสุนัขตัวนั้นที่นี่ฆ่าใช้ตาย นางจึงประหารสุนัขด้วยคำว่าประหารเมื่อขว้างบ้างตีบ้าง ขว้างด้วยก้อนดินบ้างตีด้วยท่อนไม้บ้างเป็นต้นให้สุนัขนั้นหนีไป เจ้าสุนัขไปแล้วมันก็กลับไปตามอีกเพราะว่ามันมีความจงรักภักดีมันก็ไม่รู้ว่านายของมันไล่ทุบไล่ตีมันด้วยเพราะความผิดอะไร ต่อมาท่านบอกว่าได้ยินว่าสุนัขตัวนั้น เคยเป็นสามีของนางในชาติก่อน ที่สุนัขได้ติดตามที่มีความจงรักภักดี นี่ก็ต้องคิดเหมือนกันบรรดาท่านพุทธบริษัท องค์สมเด็จพระพักวันกล่าวว่าสุนัขตัวนั้น ได้เคยเป็นสามีมาของนางในชาติก่อนๆมาทั้งสามชาติด้วยกัน เพราะเหตุนั้นมันจึงไม่อาจที่จะตัดความรักในนางได้ มันนางจะขว้างนางจะตีนางจะไล่เป็นประการใดก็ตามทีมันนางหยุด นางไปไหนมันก็ตามไปด้วยความจงรักภักดี ต่อไปตามพระบาลีท่านกล่าวว่าจริงอยู่ใครๆชื่อว่าไม่เคยเป็นเมียหรือว่าเป็นผัวกัน สัตว์สายพระใหม่ก็เป็นสามีภรรยากัน แต่ว่าบาลีท่านบอกชัด ว่าไม่เคยเป็นผัวหรือว่าเป็นเมียกันในกาลก่อน ในสงสารอันมีที่สุดอันบุคคลตามไปไปไม่รู้แล้วหมายความว่า ในอัตภาพต่างๆที่เราเกิดมานี่มันใช้เวลานานมาก ใช้เวลานับเป็นแสนแสนกัปแต่ละกัปแต่ละกัปแต่บางทีเราอาจจะเกิดตั้งสองครั้งสามครั้งวนกันไปวนกันมา ท่านนี้กล่าวว่าผู้หญิงกับผู้ชายที่เกิดมาในชาตินี้ทั้งหมดที่ไม่เคยเป็นสามีไม่เคยเป็นภรรยากันไม่มี อาจจะเคยสัมผัสผ่านกันมาครั้งบางบางในกลางวาระครั้งหนึ่งสองครั้งหมายความในชาติหนึ่งสองชาติสามชาติก็ได้ เพราะการเกิดของเราเป็นล้านล้านครั้งไม่ใช่เป็นแสนแสนครั้ง ถ้านับเป็นร้อยร้อยล้านครั้งก็ได้เพราะการเกิดนี่นับไม่ถ้วนเป็นคนบ้างเป็นสัตว์บ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างเป็นสัตว์ในอบายภูมิบ้าง โดยเฉพาะที่มาเกิดเป็นคนนี่ก็นับไม่ถ้วน จึงกล่าวว่าถึงกระนั้นความรัก มีประมาณยิ่งท่านบอกว่าไอ้ความรักที่คือมีความคิดเชื่อกันมาในกาลก่อนเคยเป็นสามีภรรยากันมาในกาลก่อน มันมันมีประมาณอย่างมากอย่างยิ่ง ท่านกล่าวต่อไป ว่าย่อมมี ในผู้ที่เป็นญาติกันในอัตภาพมันไม่ไกล ที่หมายความบางคนในชาตินี้เกิดต่างพวกต่างพ้องต่างพี่ต่างน้องต่างบิดามารดา แต่ว่าในกาลก่อนเคยเป็นญาติกันมาก็เกิดความรักกันได้ พอได้ยินชื่อคนนึกรักคนนั้นขึ้นมาทันที เหมือนกับว่าเราเป็นพี่เป็นน้องกันอย่างนี้เป็นต้น ความจริงเรื่องนี้ก็ปรากฏแก่บุคคลหลายคนเพราะว่าบางที เราไม่เคยเห็นหน้าเขา แต่ว่าเธอได้ยินชื่อว่าคนนั้นคนนี้เราก็เกิดความพอใจ องค์สมเด็จพระจอมไตรจึงทรงตรัสว่าเพราะเหตุนั้น สุนัขตัวนั้น จึงไม่อาจที่จะละนางไปได้ที่นางจะทุบจะตีเป็นประการใดก็ตามเขาก็ไม่โกรธนาง แสดงความจงรักภักดี ปัจจัยอันนี้เองบรรดาท่านทั้งหลาย องค์สมเด็จพระจอมไตรจึงทรงตรัสว่าเป็นเหตุให้นางโกรธสุนัขนั้น เมื่อนำข้าวยาคูไปเพื่อสามีที่นานแล้ว นางจึงเชือกใส่ไว้ในชายพกแล้ว จึงเดินทางไป เจ้าสุนัขตัวนั้นเห็นนายเป็นที่รักของมันคือภรรยาในสามอัตภาพชาติก่อนๆไปแล้วมันก็ไปกับนางเหมือนกันตามนางไปจะไปไหนมันก็ตามไปด้วย นางจึงให้ข้าวยาคูกับสามีแล้วถือเอากระออมเปล่า เป็นอันว่าวันนี้วางแผนฆ่าสุนัข เวลาที่จะเอาข้าวไปให้สามีก็เชือกไปด้วย เมื่อข้าวไปให้สามีแล้วก็ถือกระออมเปล่า ไปสู่แม่น้ำแห่งหนึ่ง เมื่อไปถึงริมแม่น้ำแล้วเธอก็ตักน้ำใส่กระออมท่านเรียกว่าบรรจุ ให้เต็มแล้ว ไม่ใช่ตักน้ำเผลอไป นางก็เอาทรายมาใส่กระออมให้มันเต็มมันจะได้มีน้ำหนักมากๆ แล้วจึงได้ให้สัญญาเรียกเจ้าสุนัขตัวซื่อสัตย์สุจริตเข้ามาคือสามีเก่าของนาง เอามายืนอยู่ในที่ไกลๆให้เรียกเข้ามาใกล้ๆเจ้าสุนัขก็ดีใจว่าเออวันนี้เจ้านายของเราใจดีนะ อุตส่าห์เรียกเข้ามามันจึงเข้ามาหาเพราะความดีใจ เมื่อนางได้กล่าวว่านี่เธอมันนานแล้วนะ เราได้รับการเยาะเย้ยจากพวกชาวบ้านต่างๆก็เพราะตัวเจ้านี่เป็นสำคัญ ในวันนี้ ในวันนี้เจ้ากับเราจะต้องจากกันเสียแล้ว ความจริงนางพูดนะเจ้าสุนัขมันไม่รู้มันดีใจ เพราะว่านายเนี่ยพูดกับมันแต่มันไม่รู้ว่าพูดว่ายังไง เจ้าสุนัขมันเข้าใจเพียงสัญญาว่าเรียกมันมามันก็มาจะให้มันกินมันก็กินมาจำสัญญาบางอย่างเท่านั้น เจ้าสุนัขจึงกระดิกหางดีใจโหลี่หมอบอยู่ข้างนาง นางจึงได้จับเจ้าสุนัขตัวนั้น ไม่จับมันก็ไม่ต้องจับแรงท่านบอกจับให้มั่นที่คอแล้ว หมายความลูกๆของคลำจับมันมันก็ยอมให้จับแต่โดยดี จึงเอาปลายเชือกข้างหนึ่ง ผูกกระออมที่ใส่ทรายจนเต็ม แล้วปลายเชือกข้างหนึ่งผูกตรงที่คอสุนัข เมื่อทำเสร็จจะทำยังไงเจ้าสุนัขมันก็ยอมเพราะมันมีความรัก จึงได้ผลักกระออมให้กลิ้งลงน้ำกระออมมันหนัก เจ้าสุนัขตัวนั้นก็ตามกระออมลงน้ำไปด้วยเพราะเชือกติดผูกคอมันอยู่ เจ้าสุนัขตัวนั้นก็ถึงกาลละคือตายในที่นั้นเอง องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวว่า เพราะอาศัยกรรมเพียงเท่านี้ นางนั้นต้องไหม้อยู่ในนรกสิ้นกาลนานเพราะกรรมที่ฆ่าสัตว์ แต่เพราะอาศัยผลของกรรมนั้นคำว่าวิบากแปลว่าผล ด้วยผลของกรรมที่เหลือคือกาเศษกรรมที่เหลือๆอันนั้น ที่นางนะว่าเอากระออมที่เต็มไปด้วยทรายผูกคอน้ำผูกคอสุนัขถ่วงน้ำนางต้องตายเพราะเหตุที่เขาถ่วงน้ำแบบนี้สิ้นมาแล้วร้อยครั้งคือร้อยอัตภาพ นี่เป็นกฎของกรรมที่เรามองไม่เห็นบรรดาท่านพุทธบริษัท ฉะนั้นเกิดมาในชาตินี้ถ้าบังเอิญ จะมีเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นปัจจัยให้เรามีทุกข์ ทั้งทั้งที่เราพิจารณาแล้วว่ากรรมความชั่วประเภทนี้ไม่มีสำหรับเรา ถ้ามีความสงสัยอย่างนั้นก็จงคิดถึงเรื่องกากับเรื่องสุนัขกับเรื่องหญิง ก็เป็นปัญญาของนายเรือนี่ก็แล้วกัน ว่ากรรมเก่าที่เราทำมาแล้วเรามองไม่เห็น ชาตินี้ถึงแม้ว่าจะทำความดีเพียงใดก็ตามทีก็เป็นเรื่องยาก ที่บรรดาพวกเราเราทั้งหลายได้ทราบว่า กรรมทั้งหลายเหล่านั้นมันมาเพราะอะไร อันนี้ก็ต้องอาศัยท่านผู้ได้ฌานสมาบัติต้องจัดว่าเป็นโลกุตระฌาน จึงจะสามารถทราบเหตุการณ์นี้ได้โดยแท้ถ้าเป็นโลกิยฌานก็ไม่แน่เหมือนกันอุปาทานมันกิน เป็นอันว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพยากรณ์กฎของกรรมกับบรรดาภิกษุพวกที่สอง ที่ปรารภถามถึงภรรยาของนายเรือแล้ว บรรดาภิกษุเจ็ดรูปจึงได้กราบทูลถามองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ว่าที่พวกข้าพระพุทธเจ้าต้องติดอยู่ในถ้ำถึงเจ็ดวัน เพราะอาศัยหินใหญ่ทั้งหลายเหล่านั้นที่กล่าวมาแล้วนั้นกลิ้งทับอยู่หน้าหน้าถ้ำคนเจ็ดตำบลก็มีจำนวนไม่น้อยก็ไม่สามารถจะทำหินเคลื่อนไปได้ พวกข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายก็ช่วยกันดันหินก็ไม่ขยื่น และต้องต่ออดอาหารทรมานร่างกายอยู่ถึงเจ็ดวัน เมื่อครบถึงเจ็ดวันแล้วหินทั้งหลายเหล่านั้นก็เคลื่อนไปเฉยๆเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ ขอองค์สมเด็จพระพิชิตมารพระผู้มีพระภาคเจ้าได้โปรดพระมหากรุณาธิคุณ สงเคราะห์บอกกรรมนั้นแก่ข้าพระพุทธเจ้าด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ องค์สมเด็จพระมหากรุณาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กรรมนี้มีอยู่เราจะกล่าวให้ฟัง ว่าในอดีตกาลมีเด็กเลี้ยงโคเจ็ดคนเป็นชาวกรุงพาราณสี ที่เลี้ยงโคอยู่คราวละเจ็ดวัน ในประเทศใกล้ๆแห่งหนึ่งหมายความว่าไปเลี้ยงอยู่ใกล้ๆบ้านไม่ไกลนักไปครั้งละเจ็ดวันจึงกลับ วันหนึ่งเที่ยวไปเลี้ยงโคแล้วก็กลับมาพบเหี้ยใหญ่ตัวหนึ่ง เวลากลับจากการเลี้ยงโค พบเหี้ยใหญ่จงตัวหนึ่ง เห็นเหี้ยนี่ก็เลยอยากจะกินเนื้อเหี้ย แต่ความจริงแต่คนใดกินเนื้อเหี้ยไอ้เนื้อเหี้ยเข้าไปเป็นเนื้อของตัวเนื้อของตัวทั้งหมดก็เลยกลายเป็นเนื้อเหี้ยเนี่ยแต่มาแทรกบาลีไม่มี ตัวเหี้ยใหญ่ตัวหนึ่งจึงได้พากันไล่ติดตาม เหี้ยหนีเข้าไปสู่จอมปลวกแห่งหนึ่ง ไอ้เหี้ยมันกลัวตาย แล้วก็ ไอ้เจ้าจอมปลวกตัวนั้นมันก็มีช่อง คือช่องหนึ่งมันก็วิ่งหนีเข้าไป แต่ความจริงปลวกนั้นมันมีเจ็ดช่องนะไม่ใช่ช่องเดียว แต่เจ้าเหี้ยตัวนั้นเข้าไปอยู่เข้าไปช่องใดช่องหนึ่งแล้วมันก็อาจจะออกช่องใดช่องหนึ่งก็ได้เพราะจอมปลวกมันมีเจ็ดช่อง โถงกลางข้างในเป็นโพรงหมายถึงเป็นทางออกได้ทางเข้าได้ บรรดาพวกเด็กทั้งหลายเหล่านั้นปรึกษากันว่าบัดนี้พวกเรา ไม่สามารถจะจับเจ้าเหี้ยตัวนี้ได้เสียแล้วมันเข้าไปอยู่ในช่องของจอมปลวกใหญ่ ในช่วงนี้เราจึงมาจับมัน ปรึกษากันอย่างนี้แล้วต่างคนต่างถือเอากิ่งไม้ที่หักหัก เอามาคนละกำสองกำรวมด้วยกันมาทั้งเจ็ดคนก็พากันอุดช่องโพรงของจอมปลวกนั้นเจ็ดช่อง อุดให้แน่นให้เหี้ยออกไม่ได้ ตั้งใจว่าวันรุ่งขึ้นจะมาไล่จับเหี้ยนี้ให้ได้ มาอุดแล้วก็กลับไป ในวันรุ่งขึ้น เด็กทั้งหลายเหล่านั้น ลืม ไม่ได้นึกถึงเหี้ยนั้นเลย เพราะว่าเวลามาเลี้ยงควายเลี้ยงวัวและเลี้ยงควายไปเจ็ดวัน ที่วันรุ่งขึ้นจะมาเธอก็ลืมไป เมื่อต้อนโคไปกินที่อื่นเธอก็ไม่ได้นึกถึงเหี้ย ครั้นวันครบที่เจ็ด พาโคกลับมาบ้าน เมื่อพบพบจอมปลวกอันนั้น กลับคิดขึ้นมันได้ว่าเออ เออเราอุดเหี้ยไว้นี่ในโพรงเหี้ยในโพรงในโพรงปลวกอันนี้ เจ้าเหี้ยตัวนั้นมันจะเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่รู้ตายแล้วหรือยังก็ไม่รู้ในเจ็ดวันแล้ว จึงได้พากันไปเปิดช่องที่ตนอุดไว้แล้วอุดไว้แล้วเจ็ดช่องในกันคนละช่องละช่อง สำหรับเหี้ยที่อยู่ในโพรงนั้นมันอดอาหารอยู่ตั้งเจ็ดวันก็หมดอะไรในชีวิต เหลือแต่กระดูกและหนัง สั่นคลานออกมา หมายความมันหมดแล้วหมดเรี่ยวหมดแรง ไอ้ตัวก็ผอมลงไปเพราะการอดข้าวอดน้ำอาหารก็ไม่มีน้ำก็ไม่มีจะกินน้ำเป็นเรื่องสำคัญ มันก็หมดอะไรในชีวิตเคยคิดว่าคราวนี้ตายแน่ลูกเมียอยู่ข้างหลังจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ไอ้เรามานี่ก็มาต้องถูกขังอยู่แบบนี้ทางทางหลังก็ไม่รู้ว่าเราไปทางไหน หมดอะไร เวลาที่เด็กทั้งหลายเหล่านั้นเปิดช่องเห็นช่องโผล่มีช่องพอจะออกได้ ก็เดินด้วยมาด้วยความหมดเรี่ยวหมดแรงเดินออกมา เด็กทั้งหลายเหล่านั้นเห็นดังนั้นแล้วจึงได้ทำความเอ็นดูพูดกันว่าเออ ทีแรกไม่เจ้าเหี้ยตัวนี้นี่มันอ้วนนะ เพราะเราจะฆ่ามันกินเลยอะ แต่เวลานี้เจ้าเหี้ยตัวนี้มันมีหนังแต่กระดูกไม่ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ถ้าเราจะฆ่าให้มันตายเอาเนื้อไปกินเนื้อมันก็ไม่มี ทั้งนี้เพราะว่ามันอดเดี่ยวของมันถึงเจ็ดวัน จึงได้แสดงความรักในเหี้ยนั้นเกิดความสงสาร จึงได้ลูบหลังเหี้ยนั้นแล้วแล้วก็ปล่อยไป เวลาที่เขาจะปล่อยไปเขาก็บอกกับเหี้ยว่าจงไปตามสบายของเจ้าเถิด แหมพ่อเทวดา จงไปตามสบายไปจะสบายไงไม่รอความตายอยู่ถึงเจ็ดวัน องค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาจึงได้ทรงตรัสต่อไปว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อทั้งหลายเหล่านั้น ไม่ต้องไหม้ในนรกก่อน เพราะว่ามันไม่ไม่ได้ฆ่าเหี้ย นั่นหมายความว่าเด็กทั้งหลายเหล่านั้นที่ทรมานเหี้ยนั้น ไม่ต้องตกนรก ไม่เหมือนกับ กาหรือว่าเหมือนกับพัญญาของนายเรือ ท่านบอกว่าเด็กทั้งหลายเหล่านั้นไม่ต้องมาอยู่ในนรกเพราะว่าไม่ได้ฆ่าเหี้ยนั้น แต่ชนทั้ง ทั้งเจ็ดนั้นคือบรรดาเด็กทั้งเจ็ดนั้น ได้เป็นผู้ต้องอดข้าวอดน้ำตลอดเจ็ดวันมาถึงสิบสี่อัตภาพ อันนี้ก็หมายความว่าเกิดมาแล้วสิบสี่ชาติหลังจากตายความเป็นเด็กก็ไปเกิดเป็นคน แต่เกิดเป็นคนก็ต้องนั่งอดข้าวแบบนี้มาสิบสี่ชาติแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กรรมนั้นพวกเธอได้เป็นเด็กเลี้ยงโคที่หมายความพระเจ็ดองค์นั้นเป็นเด็กเลี้ยงโค แต่กระทำกรรมนั้นไว้แล้ว ในการนั้น นี่เป็นอนุว่าเมื่อองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพยากรณ์ปัญหาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นทูลถามแล้วด้วยประการดังนี้ นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท ขึ้นชื่อว่ากฎของกรรมในชาติก่อนนี้เราไม่สามารถจะมองเห็นได้ แต่เวลาที่มาถูกเข้าในชาตินี้ก็มักจะด่ากัน ว่านี่ฉันไม่ได้ทำอะไรนะ ฉันทำแต่ความดีและจะนำเรื่องอื่นมาเล่าแก่บรรดาท่านพุทธบริษัทฟัง อันเรื่องกับกรรมที่ไม่ได้ทำในชาตินี้แต่ว่ากรรมในชาติก่อนสนองเขาให้เกิดความทุกข์ถึงกับความตาย ฟังเรื่องต่อไปสำหรับเรื่องนี้ยังไม่จบเลยอีกนิดหนึ่ง ในครั้งนั้นบรรดาภิกษุรูปหนึ่ง กราบทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ความพ้นย่อมไม่มีแก่สัตว์ที่ทำกรรมที่เป็นบาปไปแล้ว ผู้ซึ่งออกไปในอากาศก็ดี แล่นสู่ไปแล่นไปอยู่อยู่ในมหาสมุทรก็ดี เข้าไปสู่ในซอกแห่งภูเขาก็ดีหรือประการใดพระพุทธเจ้าค่ะ นี่หมายความว่าบรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นสงสัย ว่าคนที่สร้างกรรมชั่วแบบนี้ ถ้าเขาจะออกไปในอากาศ หรือจะวิ่งแล่นแล่นนั่งเรือไปในทะเล ถ้าหนีเขาอยู่ในซอกเขาเขาจะหนีได้ไหมเจ้าค่ะ ที่พระแกก็ถามแปลก แกคิดว่ากรรมเนี่ยมันเป็นวัตถุ เมื่อกรรมนี่เป็นคนไล่ติดตาม เมื่อกรรมนี่ผีติดตามแต่ความจริงไอ้กรรมเนี่ยมันเป็นความชั่วที่ติดตามใจ ไม่ได้ติดตามกายถ้าใจของเราไปอยู่ที่ไหนมันก็ไปด้วยนี่เธอไม่ได้คิด ต่อไปเขาได้โปรดฟังคำพยากรณ์ขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตร ท่านตอบว่าอย่างไง ในขณะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท่านกล่าวว่าอย่างนั้นแหละภิกษุทั้งหลาย หมายความว่าแม้คนทั้งหลายเหล่านั้น เขาจะอยู่ในอากาศก็ดีเป็นต้น หรือว่าจะไปในทะเลมหาสมุทรก็ดีจะไปอยู่ในซอกเขาลำเนาไพรที่ไหนก็ดี กรรมทั้งหลายเหล่านั้นย่อมติดตามเขาไปอยู่ตลอดเวลา ไม่พึงสามารถจะพ้นกรรมชั่วได้ เมื่อจะทรงทรงสืบอนุสนธิพระธรรมเทศนา พระองค์จึงตรัสบาทพระคาถาว่าคนที่ทำกรรมชั่วไว้ จะหนีไปในอากาศก็ดี ก็ไม่พึงจะพ้นจากกรรมชั่วได้ หนีไปในท่ามกลางมหาสมุทรก็ไม่พึงจะพ้นจากการทำกรรมแห่งความชั่วที่ตนทำไว้แล้วได้ จะหนีเข้าไปสู่ซอกเขาก็ไม่พึงพ้นจากกรรมชั่วที่ตนทำไว้แล้วทั้งนี้เพราะ เขาอยู่แล้วในประเทศแห่งแผ่นดินใด พึงพ้นจากกรรมชั่วนั้นได้ประเทศแห่งนั้นแผ่นดินนั้น หามี ผู้ไม่ หามีที่อยู่ไม่ ท่านกล่าวว่าแม้ตอนนี้ฟังยากบาลี ท่านกล่าวว่าเพราะเขาอยู่แล้วในประเทศแผ่นดินใด พึงพ้นจากกรรมชั่วได้ประเทศแห่งแผ่นดินนั้น ไม่มีอยู่เอางี้กว่าแปลตามภาษาบาลีชัดๆ เป็นอันว่าพระองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ ทรงตรัสอย่างนี้แล้ว เมื่อเวลาจบพระธรรมเทศนา บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ก็ได้บรรลุมรรคผลมีพระโสดาปัตติมีพระโสดาบันเป็นต้น พระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีประโยชน์แม้แก่มหาชนผู้ประชุมกัน ทั้งนี้ก็หมายความว่าเวลาที่พระพุทธเจ้าเทศนั้น เวลาที่พระทั้งหลายไปฟังเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้มีอยู่แต่พระมีแก่บรรดาประชามีบรรดาประชาชนทั้งหลายส่วนใหญ่เข้ามานั่งรอฟังเทศอยู่ เมื่อองค์สมเด็จพระบรมครูได้ทรงแสดงพระธรรมเทศนาแก่แก้ปัญหากฎของกรรมสามประการ คือกรรมของกาเอาคอเข้าไปคล้องเสวียนไฟ กรรมของหญิงผู้เป็นนายปัญญาของนายเรือถูกถ่วงน้ำกรรมของบรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นผู้ถูกขังเจ็ดวัน ต้องอดอาหารเตียงเกือบจะตายพระองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแก้ ก็เกิดธรรมปีติแก่บรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟัง ในที่สุดเขาทั้งหลายเหล่านั้นทั้งพระทั้งฆราวาสก็พากันบรรลุมรรคผล เป็นพระอริยบุคคลมีพระโสดาเป็นต้นเป็นจำนวนมากนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท การนำเอากรรมทั้งหลายเหล่านี้มาแสดงให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทได้รับฟัง ก็เพราะว่าเวลานี้มีคนส่วนใหญ่ เคยมาปรารภให้ฟังว่าชาตินี้ทำความดีทุกอย่าง แต่ทำไมจึงเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์คือมีทุกข์หลายประการเข้ามาเบียดเบียน หากว่าท่านฟังเรื่องนี้แล้วก็จงหวนนึกถึงตัวของท่าน ว่ากับความสำคัญที่สร้างความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นอาจจะเป็นผลของกรรมคล้ายๆกับท่านทั้งสามที่กล่าวมาแล้วนี้ก็ได้ สำหรับเรื่องนี้และก็วันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้ว ก็ต้องขอยุติเรื่องราวของกรรมของคนสามคนไว้ในที่นี้ก่อน ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านสวัสดี